สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางครับให้ไปกดไลค์กดหัวใจกันนั่นคือช่อง TikTok ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นั่นเองนะครับตอนนี้บรรยากาศเย็นๆผมมีอะไรมานำเสนอนะครับผมแต่ก่อนอื่นมาดูก่อนเลยนี่วันนี้ยี่สิบสองเดือนแปดก็ กำลังจะจัดส่งชามซิ่งกันนะครับจัดส่งชามซิ่งแล้วก็เป็นพวกชุดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าเจ็ดชักเดิมนะครับแล้วก็มีชุดห้าสาม ห้าสี่อีกประมาณยี่สิบกว่าชุดนะครับที่กำลังทำอยู่แล้วจะทยอยจัดส่งออกไปในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้โฆษณาขายของนานแล้วมาเข้าเรื่องได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะ เปิดให้สั่งเสื้อนะครับเป็นเสื้อทีมของผมเองซึ่งเสื้อคอลเลกชันเนี่ย ผมจะใช้ใส่ขับรถเป็นทีมงานเลยนะครับไปทริปน้ำไม่อาบเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมซึ่งหมู่บ้านบุรีรัมย์เราจัดเต็มแน่นอนนะครับผมคือใส่กันเยอะมากนะเอาง่ายๆใส่กันเยอะมากยอดยอดจองที่จะใส่ไปตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ คันได้แล้วนะครับคือไม่ต่ำกว่านี้แล้ว สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี หรือพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก็เปิดให้สั่งนะครับในราคาที่บอกว่าแทบไม่เอากำไรเลยนะครับผมโอเคก็คือให้ราคาทุนกันไป นี่ครับผมอ่ะ นี่ ด้านหน้าครับผม ช่างบิ๊กบุรีรัมย์ครับผม แขนเสื้อด้านซ้ายนะครับสกรีนว่านี่เลย ราชสีห์เมืองบุรีรัมย์นะครับส่วนด้านหลัง นี่ครับผม detail เป็นอย่างนี้เลย ข้างบนก็เป็น นี่ครับข้างบนก็เป็น บิ๊กบุรีรัมย์ไทยแลนด์ บี บี อาร์ ก็เป็นชื่อแบรนด์ผมครับ บี บี อาร์ Racing ย่อมาจาก บิ๊กบุรีรัมย์เนี่ยแหละครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็นราชสีห์เมืองบุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นเสื้อที่ใส่ขับรถสบายนะครับนี่เห็นไหม มีมีซับด้านในนะครับก็คือเป็นผ้าลื่นนะครับ ใส่แล้วเย็นสบายเหมาะสำหรับการ ใส่ขับมอไซค์นะก็คือจะเย็นสบายมากซึ่งมีสองแบบ แบบแรกก็คือ แขนยาวนะครับแขนยาวเนี่ยตัวละสามร้อยห้าสิบนะครับผมทุกไซส์เลยนะตัวละสามร้อยห้าสิบบาทส่วนแขนสั้น ตัวละสามร้อยทุกไซส์เช่นกันนะครับ ค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยเลย ห้าสิบบาทครับผม อันนี้คือไม่ได้เอากำไรนะครับ ทำมาให้พี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบได้ใส่กันนะครับ คือทำจากใจเลยแล้วกันนะ โอเค ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ สามารถสั่งได้เลยนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ ผมจะเปิดสั่งตั้งแต่วันนี้เนาะ วันนี้วันที่อะไหรยี่สิบสอง สิงหานะครับ จะปิดสั่งวันที่ สามสิบ สิงหานะครับ แล้วเสื้อเนี่ยจะได้รับพร้อมกันหมดเลย เพราะว่ามีคนสั่งรอบแรกไปแล้วนะ ก็จะได้รับพร้อมกันหมดเลยในวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ กันยายนนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบฝากด้วยครับผม อุดหนุนหน่อยนะครับ นานๆทีทำขายนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม